กลับมาช่วงนี้นะครับมาคุยกันเรื่องของแลนด์มาร์คเจ้าพระยาที่เป็นแนวคิดของรัฐบาล
ครับ
อยากจะทำให้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสวยงาม แต่มันก็มีเสียงคัดค้านจากคนในพื้นที่
ครับและผู้สื่อข่าวของเราลงไปในพื้นที่จุดหนึ่งที่น่าจับตานะครับใต้สะพานพระราม8นี่แหละครับจะไปทำเป็นสวนสาธารณะรายละเอียดโครงการเป็นอย่างไรติดตามกับคุณศุภวิชช์ครับ ครับคุณศุภวิชช์ครับ
ครับคุณณัฐคุณมนชัยครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งย่างก้าวสำคัญในการกำหนดทิศทางอนาคตของแม่น้ำเจ้าพระยากับโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา 14 กิโลเมตรที่ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ได้จัดทำนิทรรศการแสดงความคืบหน้าของการศึกษาโครงการและการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 ครับ จากที่กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครว่าจ้างให้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณฐานลาดกระบังหรือสจล.และมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นที่ปรึกษาโครงการสำรวจและออกแบบการพัฒนาพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้ครับที่สวนสาธารณะใต้สะพานพระราม 8 มีการจัดนิทรรศการและรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนครั้งที่ 2 จากทั้งหมด 3 ครั้งกับโครงการนำร่อง 14 กิโลเมตร ด้านรองศาสตราจารย์ดร.สกุล หอวโนทยานผู้จัดการโครงการพัฒนาริมฝั่งเจ้าพระยาพูดถึงความคืบหน้าว่าขณะนี้มีความก้าวหน้าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ได้มีการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของ 33 ชุมชนซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบต่อไป นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญกับโบราณคดีชุมชนที่ได้รับความร่วมมือจากกรมศิลปากรและคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรอีกด้วย ส่วนความคืบหน้าด้านการออกแบบมีแนวคิดที่จะพัฒนาพื้นที่และมรดกวัฒนธรรมโดยสอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยเลือกชุมชนวัดเทวราชกุญชรเป็นพื้นที่ต้นแบบจากการสำรวจและสืบค้นรากฐานในอดีตพบว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ทางสจล.จะมีการพัฒนาเชิงอนุรักษ์ไม่ใช่ทำเพียงแค่เส้นทางจักรยานพาดผ่านอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจ เช่นการเชื่อมโยงพื้นที่อื่นๆการปลูกป่าชายเลนเพื่อลดปัญหาการกัดเซาะและการสร้างความร่วมมือกับบ้านชายน้ำด้วยการสร้างระเบียงไม้ที่สามารถเดินเชื่อมต่อถึงกันได้แต่ก็ยังมีประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลว่าโครงการจะมีสภาพเป็นทางด่วนริมน้ำแต่ทางผู้จัดการโครงการยืนยันว่าเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ไม่ใช่ความคลาดเคลื่อนจากโครงการ แต่เป็นความคลาดเคลื่อนของนะครับภายนอกที่เข้าใจว่าโครงการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับ ก็ถึงวันนี้ผมก็ต้องย้ำอีกทีว่าไม่มีถนน 19.5 เมตรนะครับ เป็นทางเดินทางจักรยานเชื่อมต่อกับพื้นที่วัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะครับโบราณคดีต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นมรดกวัฒนธรรมของไทยของและมรดกวัฒนธรรมของและแม่น้ำเจ้าพระยาครับขอบคุณครับ
เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 เดือนครับที่จะให้ทางสจล.และมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดทำแบบก่อนที่จะคลอดแบบอนาคตของแม่น้ำเจ้าพระยา 14 กิโลเมตรให้สาธารณชนอย่างพวกเราได้เห็นกันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่นี่ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นหนึ่งพื้นที่เป้าหมายนะฮะที่พยายามที่จะคืนความสวยงามให้กับริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ